ครับสวัสดีครับ มาลวกครับผมลวกตับกับเนื้อครับ เอาไว้จุจักหน่อยครับผม จักหน่อยโอเคครับทางก็เป็นหนึ่งปูเด้อพี่น้อง โอ้ ปูสดๆครับ ที่ลุงเพิ่นเอามาฝาก แจ่วเรียบร้อยครับเดี๋ยวสิมาอันนี้เลย นะครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปูจากทะเลครับ นี่ครับผมปู ใหญ่ๆงามๆเลยเนื้อแน่นบ่แน่นเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับลาบเฮา จุครับผมแจ่วขมลวก ผักข้าวเหนียวร้อนครับกับปลาทอดเนื้อทอดครับผมแซ่บๆในกัน นะครับเดี๋ยวมาแกะให้เบิ่งตัวนี้บ่ได้ใหญ่แฮงครับพี่ตัวใหญ่ อืม เดี๋ยวมาให้เบิ่งมีมันมีหยังวะเออ ฮ้อนๆอึ๊บโอ้ยพุ่น
นั่นถูก
พุ่นครับโอ้ยบ่แม่นพยาธิเด้อนี่เส้นอันนี้มันครับ ใครเคยกินก็สิรู้ นี่ เป็นมันนะครับพุ่นโอ้ย อืมบ่ทันสุกดีเท่าใดตัวนี่เดี๋ยวสิไปใส่ใหม่ก่อนพี่น้อง
ก็เอาโต๊ะลา
นี่ครับผมหลังจากเราไปลง น้ำใหม่แล้วพี่น้อง เบิ่งมันมันครับ เออ จิ้มครับผม สุดยอดเลย เดี๋ยวข้าวเหนียวต่วยครับผมมาแซ่บๆนะกันน้อง นะครับแซ่บๆนะกันมัน เยี่ยงเหรอ
อืม
เอาแบบนี้ครับเขา จะเป็น เนื้อลวกครับผม
เก็บฟาง
เจ้าผม
รู้เรื่องนี่มา
แซ่บคือเขา
น้ำจิ้มยางแซ่บเลย
ตับลวก อืม ห่อห่อครับ ใส่ปู
โอ้ อันนี้มันสดเนื้อมันยังบ่อัน เนื้อมันบ่พุยคือตัวแซ่เป็ด
อ๋อขอปูสดเนาะ
ก็หลอมหนึ่งว่างอันนี้นะเนื้อมัน เนื้อมันพุยพุย อันนี้เนื้อแน่นค่ะ
อืม ครับ ยำใบกูดน้ำหอม ผักผักอืมยาวปลาแดกครับ ปลาพวกไปตกมา อืม ถ้าเนื้อแห้ง
หมู
ใช่หมูหมูนัว
อุ้ย
พวกนี้เขากินแล้วพี่น้องเนี่ยไปเฮ็ดงานนำกับอัน
อ่า
ไปส่งของครับ เนี่ยเนาะ
วะเอาขึ้นจังไดกัน
มาแล้วครับ แต่ข้าวผัดกินเนี่ยแล้วล่ะ เจอเป็นปูปูไปใส่มาครับแต่ตัวนี้เป็นปูทะเลอันนี้เจอกับทะเลกัน ปากเอาเจอเป็นปูอยู่ในทะเลครับ
อืม
ครับ เห็ดของเป็นแบนครับตัวเลย หั่นลงไปเลย
จัดท้องไปเพื่อนน้ำมันเสาเลย
สุดยอดครับ อืม
บ่อยากกินหลังมันแหม
ใส่ลงไปอีก
เอามันเข้ม มันเป็นเนื้อมัน ก็ยังปูแนวนี่มันคือบ่มีปูแม่ ไม่รู้ ชอบ
เนี่ยทางอันนี้มันเดี๋ยว ใส่ปูละ
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
เนี่ยอยู่ๆเนี่ย ใกล้หนีบเอาครับ เนี่ยก็สิหวานดีครับแต่ว่าหมองเออนี่มันกระดองมันมันอันนี้อยู่ เพราะปูมันปูมันสดครับ ยังบ่ทันคายน้ำทะเลออกเท่าใด แต่ก็แซ่บอยู่ กินปูต้องใช้เวลาครับ
อืม เนื้อล้วนๆเลย
ให้แน่ได้กินตับแล้วบ่ได้แกะ เดี๋ยวพอนี่ค่อยขึ้นมากรรไกรหนีบออกเอาครับ <coughs> อ่ะ ครับครับ ครับเดี๋ยวเวลากินปูพี่น้อง เดี๋ยวมาแกะปูครับเอาใบซ้ำเด้อพี่น้อง แกะปูมันต้องใส่เวลาครับ ครับแสบๆเนื้อครับเบิ่งติละเหนียวนู้น สุดยอดครับ นะครับรุ่นเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอกันครับคลิปนี้ใบซ้ำผม เดี๋ยวจะมาแกะไปเรื่อยๆครับใจเย็นไปเรื่อยๆว่าของพวกนี้ต้องกินใจเย็นครับกินไปเรื่อยๆใจห่อนบ่ได้ดอกของแกะบ่คือตับยำเลย เอาครับเจอกันคลิปหน้าครับผม